ไวรัลความหล่อ วีBTS ใส่ชุดทหารทำผู้คนแตกตื่นทั้งสนาม เป็นเวลา 3 เดือนกว่าแล้วที่ศิลปินหนุ่มหล่อ วีBTS รายงานตัวเข้ากรมรับใช้ชาติ ในฐานะสมาชิกของกองกำลังพิเศษของตำรวจทหาร ซึ่งอยู่ภายในกองพลที่ 2 ของกองทัพสาธารณรัฐเกาหลี ล่าสุด 31 มีนาคมที่สนามกีฬาชุนชองซองอัมสปอร์ตทาวน์ วีBTS ถูกพบเห็นเข้าชมรอบที่ 4 ของการแข่งขันฟุตบอลฮานาแบงค์เคลีก 1 ปี 2024 และภาพลักษณ์ของเขาถูกโชว์บนจอสะกดสายตาผู้คนเป็นจำนวนมาก เจ้าตัวมีการชูนิ้วทักทายเล็กน้อย ด้วยความเขินอาย ก่อนจะส่งแรงเชียร์เกมการแข่งขันอย่างสนุกสนาน ซึ่งวันนี้เกิดกระแสไวรัล มีการแชร์สนั่น พูดถึงกันอย่างกว้างขวาง